เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านพร้อมที่ดินนะครับไปชมเลือกซื้อให้อยู่นะครับ บ้านสองหลังครับเป็นทรงโมเดิร์น ติดถนนลาดยาง เดินทางสะดวกสบายนะครับ ไม่ไกลตลาดไม่ไกลชุมชน ปรับปรุงพื้นที่รอบๆตัวบ้านให้เรียบร้อยครับ ปรับปรุงพื้นที่ให้เรียบร้อย พื้นที่ทั้งหมดมีสองงานนะครับ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านนะครับ เป็นบ้านหนึ่งชั้น ตามนี้เลยครับ สภาพยังโอเคครับ รีโนเวทนิดหน่อยก็เข้าอยู่ได้เลย แค่ทาสีก็สวยเหมือนใหม่เลยครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่โทรม เคาน์เตอร์ครัวก็ มีให้พร้อมนะครับ มีอ่างล้างจานให้ด้วย มีพื้นที่เหลือทำประโยชน์ได้อีกเยอะครับ ครอบครัวใหญ่ได้สบาย มีบ้านให้ถึงสองหลังเลยนะครับ แปลงนี้คุ้มๆ ใกล้โรงเรียนนะครับ ใกล้โรงเรียนห้วยเจริญวิทยา ใกล้วัดทุ่งต้ม ใกล้วัด พญาคงคาราม ใกล้โรงเรียนปางลาว แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ในอำเภอเมืองไม่ห่างไกลความเจริญนะครับ พื้นที่ก็เยอะ มีพิกัด จี พี เอส ให้ด้วย อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นกัน จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย สามารถติดต่อเจ้าของได้เลย แปลงนี้ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ บ้านพร้อมที่ดิน สองร้อย ตารางวา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ